เฮ้ยแม่มา
อ้าวเมื่อกี้แม่เห็นน้ำขิงแวบๆอะวิ่งไปไหนอะ
อ๋อ เมื่อกี้พี่ขิงเพิ่งเดินเข้าบ้านไปเองแม่
อ้าวแล้วนั่นขาใครอะ
เจ๊แล้วว่าแต่อันเนี้ยเท่าไหร่อ่ะ
หกร้อยห้าสิบ
ฮะหกร้อยห้าสิบเจ๊เอาตังค์มาจากไหนเนี่ย
เจ๊เก็บตังค์ซื้อเองดิก็ตอนแรกอ่ะเจ๊ขอให้แม่ซื้อให้อ่ะแม่ก็ไม่ยอมซื้อให้เจ๊ก็เลยต้องเก็บตังค์ซื้อเองเลยเนี่ย
อืมเจ๊แล้วมันทำยังไงอ่ะ
มันก็เป็นเครื่องทำไอติมนั่นแหละมันก็ต้องเอาเครื่องเนี้ยไปแช่ในช่องฟรีซก่อนเพื่อให้มันเย็นแล้วก็ใส่นมแล้วก็ออกมาคนๆมันก็กลายเป็นไอติมแล้ว
จริงดิเจ๊ถ้างั้นงานนี้ก็ต้องแอบแม่กันดิ
ต้องแอบดิถ้าแม่รู้นะโดนด่าแน่
ป่านนี้พี่เจน้องขิงยังไม่มาอีกช้าจัง
น้องยังไม่มาอีกเหรอ
ยังไม่มาเลยพี่ชิวแล้วแม่ทำอะไรอยู่
แม่เหรอแม่อาบน้ำอยู่อ่ะสงสัยไปข้างนอกอ่ะ แล้วป่านเนี้ยขิงพี่ตั้งไม่มาอีกเหรอ
ยังไม่เห็นเลยอ่ะพี่ชิวกลัวจะมาจ๊ะเอ๋กับแม่เนี่ย
น่าดิป่านนี้ไม่มาเลยพี่ก็กลับมาเจอแม่แล้วความแตกพอดีอะดิ
ชิต้าแต่กล่องมันเล็กแค่นี้อ่ะแอบไม่ยากหรอก
อืม
อืมแต่ก่อนออกมาเจ๊อะบอกให้พี่ชิวกับน้องอะดูต้นทางไว้แหละ
อืมถ้ามีคนรู้ทางให้อย่างเงี้ยก็สบายเลย
อืม แต่ตอนเนี้ยไม่รู้ว่าแม่อยู่ตรงไหนอะ
เจ๊เดี๋ยวหนูวิ่งไปดูให้ดีกว่าเจ๊อะหลบก่อนแล้วกัน
อืมได้
มา
ทำไมช้างเลยน่ะป่านนี้ไม่มาอีกอ่ะโอ้เดี๋ยวก็จะเอะแม่หรอก
นั่นดิพี่ชิวช้าจัง
ทำไมช้าจังเนี่ย
มาแล้วมาแล้วพี่ชิว
พี่คิวแม่อยู่ไหนอะ
เมื่อกี้แม่อาบน้ำอยู่อ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปบอกเจ๊ก่อน
ทำไมเรียกหาแม่ทำไม
นั่นไงแม่มาจนได้
สวยละ เอาไงดีอะ
เอาไงดีอะเหรอเออเอาเปล่าแม่ไม่ไม่มีไรแม่ไม่อยู่หนูก็เลยถามหา
จริงอะ
จริงดิแม่ว่าแต่แม่ไปไหนอะแต่งตัวสวยเลยอะ
เออแม่จะออกไปข้างนอก
แล้วแม่ไปนานไหม
กับพักนึงอะถามทำไมเนี่ย
ไม่มีอะไรแม่ทำเฉยๆ
ไปเถอะแม่เนี่ยมันจะมืดแล้วแล้วก็ฝนจะตกด้วยรีบไปเถอะแม่
เออแม่ไปละ
ดีนะหนูไปดูต้นทางให้ก่อนนะไม่งั้นอ่ะจ้าเอ๋แน่
แล้วน้ำขิงอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวหนูไปเรียกให้
ทำไมไปนานจังเลยเนี่ย ชิต้าทำไมไปนานจังเลยอะ
เอ้าหนูไปเจอแม่มาดิดีนะหนูไปดูต้นทางให้ก่อนนะไม่งั้นอ่ะจ้าเอ๋กับแม่แน่
รอแล้วแม่ไปยังอะ
อืมไปแล้วเนี่ยเจ๊รีบกลับเถอะมันจะมืดแล้วอ่ะ
อืมไปเร็ว
ไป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 
ทำไมไปนานจังอ่ะ
ก็เดินไปไม่ได้เอารถไปสักหน่อย
อืม
แล้วได้ของอ่ะ
นี่ไงเนี่ย
เฮ้ย ถ้าทำออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้ไหมอ่ะ
ใช่เจ๊แล้วมันจะน่ากินเหมือนในรูปไหม
ไม่รู้อ่ะก็ต้องลองดู
อืม
ทำแล้วจะออกมาน่ากินแบบนี้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ดิเจ๊ไม่ลองไม่รู้อะ
เฮ้ยแม่มา
อ้าวเมื่อกี้แม่เห็นน้ำขิงแวบๆอะวิ่งไปไหนอะ
เอาทำไมมังน้องอย่างนั้นน่ะ อ๋อ เมื่อกี้พี่ขิงเพิ่งเดินเข้าบ้านไปเองแม่
อ้าวเหรอเข้าบ้านเหรอ อ้าวแล้วนั่นขาใครอะ
สวยละหลบไม่พ้นอีกอะ
นั่นดิพี่ชิวหลบก็ไม่พ้น
น้ำขิง ยืนทำอะไรอยู่หลังรถอะ
สวยแล้วเอาไงดีเนี่ย อ๋อแม่พอดีหนูเห็นว่าขี้น้องมันตกใส่รถอ่ะหนูเลยมาเช็ดให้ เช็ดทิปไปก่อนละกัน
ฮะนกขี้ใส่รถเหรอโหแม่เพิ่งจะล้างรถไปเอง
เอ้าเราจะเดินมาทำไมเนี่ย
ไหนไหน ไหนขี้นก
นี่ไงแม่หนูเช็ดสะอาดหมดแล้วเนี่ยแม่ไม่ต้องห่วงหรอกถ้าหนูเห็นว่ารถมันเลอะนะหนูอะเช็ดเรียบ
หรอปกติแม่ไม่เคยเห็นเราเช็ดรถให้แม่เลยนะ
เช็ดหนูก็เช็ดให้แม่ตลอดนั่นแหละแต่แม่ไม่เห็นไง
ใช่แม่น้ำขิงอะเช็ดประจำแต่แม่ไม่เห็นไงเออแล้วทำไมไม่ได้กลับมาเลยจังอะแม่เพิ่งออกไปเองนี่
อ๋อพอดีลูกค้าโทรมาแม่ก็เลยคิดว่าจะขับรถออกไปหาลูกค้า
ฮะ
ฮะทำไมน้ำขิงมีอะไร
ไม่มีอะไรหรอกแม่ ก็แค่ฝนมันจะตกอ่ะแต่แม่เอารถไปขับอ่ะเดี๋ยวมันจะเลอะ
อ้าวแล้วจะให้แม่ทำไงแม่ต้องออกไปเจอลูกค้าเออถ้ามันตกอะเดี๋ยวค่อยล้างใหม่ไปไปไปหลบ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 
น้ำขิงแล้วของอ่ะ
อยู่ในรถนะดิ
อ้าวน้ำขิงมองแม่ทำไมเนี่ย
ไม่มีอะไรแม่ขับรถปลอดภัยนะแม่
แปลกๆเราอะ
เอาสวยแล้ว
เอ้ายืนขวางกันทำไมเนี่ยหลบสิ
หลบแล้วแม่หลบแล้วแม่
เออเดี๋ยวแม่มานะแล้วไม่ต้องไปไหนกันแล้วนะมันมืดแล้ว
ทำไมไปแอบในรถอ่ะ
เอาก็มันไม่มีทางเลือกแล้วอ่ะแม่เดินมาให้ทำไงอ่ะ
แล้วแม่จะเห็นไหมเนี่ย
ใช่แล้วมันจะเห็นไหมเนี่ย
เอ๊ะวันนี้แลแปลกๆเอ๊ะเด็กๆเป็นอะไรกันเนี่ยดูมีพิรุธ